بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وبعد اللهم يسر ولا تعسر باب في أحكام التصرف في البيع قبل قبضه والإقالة วันนี้เราขึ้นหัวข้อที่ว่าฮุกกลมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการในการ ซื้อขายก่อนที่จะ ได้เป็นเจ้าของครอบครองกรรมสิทธิ์นั้นอย่างสมบูรณ์แบบ แล้วก็ฮุกกลมของการ ยกเลิกการซื้อขายนะครับ เขาบอกว่านะตะนาวลุฟีฮาซัลบาบอินชาอัลลอฮุอะห์กามัตตะศรุฟวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในบทนี้เกี่ยวกับฮุกกลมต่างๆใน ฮุกกลมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการ ดำเนินการใน สินค้าก่อนที่จะได้ครอบครองเป็นเจ้าของ ว่าการดำเนินการแบบไหนที่ใช้ได้แล้วก็ การดำเนินการแบบไหนที่ใช้ไม่ได้นะพร้อมทั้งอธิบาย แจกแจงถึงว่านะครับ อย่างไหนที่ ถือว่าเป็นการ ได้ครอบครองสินค้าอย่างสมบูรณ์แบบนะแล้วก็ อย่างไหนที่ถือว่าเป็นการครอบครองที่ถูกต้องแล้วก็อย่างไหนที่ถือว่าเป็นการครอบครองที่ยังไม่ถูกต้องนะครับ เขาบอกว่าอิอลัมนะครับพึงทราบเถิดว่า อันนะฮูลายะซิฮุตตะศรุฟุ การดำเนินการใน สินค้านะ ที่ถูกซื้อขายนั้น การดำเนินการใดๆกับสินค้า ก่อนที่จะได้ครอบครอง มันนั้นถือว่าใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าหากว่า สินค้าดังกล่าวนั้น เป็นสินค้าที่สามารถที่จะตวงได้ ชั่งได้ นับจำนวนได้วัดได้ อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นมติที่เป็นเอกฉันท์ของบรรดาอิหม่ามทั้งหลายเลยนะ แล้วก็เช่นเดียวกัน ใน สินค้าอื่นๆนอกเหนือจากทั้ง4อย่างนี้เนี่ยนะ ตามทัศนะที่ถูกต้องแล้วจากทั้งสองทัศนะของบรรดานักวิชาการครับรอฮิมะฮุมุลลอฮ์ ก็ถือว่าใช้ไม่ได้เช่นกัน เพราะว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวเอาไว้ว่ามันอิบตาอะตออามันฟะลายะบิอฮุฮัตตายัสตอฟียะ ใครก็ตามที่ซื้ออาหารอย่างหนึ่งอย่างใด เขาอย่าได้ขายมัน จนกว่า จะได้ เคลื่อนย้ายนะ อาหารดังกล่าวไว้ในครอบครองของตัวเองเรียบร้อยแล้ว มุตตะฟะกุนอะลัยฮินะ วะฟีลัฟในอีกสำนวนหนึ่งบอกว่าฮัตตายักบิดะ จนกว่าเขาจะได้ กำมันไว้นะครับ วะลิมุสลิมส่วนของท่านอิหม่ามมุสลิมบอกว่าฮัตตายักตาละจนกว่าเขาจะได้ตวงมัน ท่านอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมากล่าวว่าวะลาอะฮซะบุฆอยเราะฮุอิลลามิสละ ฉันไม่คิดว่าอย่างอื่น ก็จะ มีฮุกกลม อื่นไปด้วยนอกจากว่าจะต้องมีฮุกกลมเดียวกันก็คืออื่นจากอาหารก็ถือว่ามี ฮุกกลมเดียวกัน ยิ่งกว่านั้นเนี่ยนะยังมี ตัวบทหลักฐานที่ชัดเจนและตรงประเด็น อีกนะ ตัวบทหนึ่งที่บันทึกท่านอิหม่ามอะห์มัดได้บันทึกเอาไว้ว่า อิซะชตะรัยตะชัยอันฟะลาตะบิอฮุฮัตตาตักบิดะเมื่อท่านซื้อสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็อย่าได้ขายสิ่งนั้นจนกว่าจะได้ ครอบครองมันเสียก่อนนะครับ เพราะว่าอบูดาวูดนะครับโดยท่านอิหม่ามอบูดาวูดบอกว่านะฮะอันตุบาอัสซิละอุ ฮัยซุตุบตาอุฮัตตายะฮูซะฮัตตุจารุอิลาริฮาลิฮิม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นห้าม การที่สินค้าทั้งหลายนั้นจะถูกขายณ ที่ที่มันถูกซื้อจนกว่าบรรดา พ่อค้าเหล่านั้น จะได้โอนกรรมสิทธิ์นั้นไปสู่ ที่พำนักของพวกเขาอิลาริฮาลิฮิม นะครับ ไปยังที่พำนักของพวกเขา ชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์แล้วก็ลูกศิษย์ของท่านก็คืออิบนุลกอยยิม รอฮิมะฮุมุลลอฮ์รอฮิมะฮุมัลลอฮ์นะครับ กล่าวว่าอิลละตุนนะฮีอานิลบัยกับลัลกับดิอาจซุลมุชตรีอันตัซัลลุมิเหตุผลที่ มี การห้ามมิให้ขาย ก่อนที่จะถือครองเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ ก็คือ อันเนื่องมาจากว่าผู้ซื้อนั้น ไม่สามารถที่จะ รับมันได้นะ เพราะว่าผู้ขายนั้นอาจจะ ส่งมอบ มันให้กับเขา และบางทีเขาอาจจะไม่ส่งมอบมันให้กับ เขาก็ได้โดยเฉพาะ ถ้าเขาเห็นว่าผู้ซื้อนั้นได้กำไรแน่นอนแล้ว ตรงนี้เขาก็จะพยายาม อย่างถึงที่สุดในการที่จะ ขอคืน หรือปฏิเสธนะ การค้าขายนั้นนะ อาจจะด้วยกับการ ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นะครับ หรือใช้ กลเม็ดเด็ดพายในการที่จะยกเลิก การซื้อขายดังกล่าวนะครับ และ ยิ่งกว่านั้นเนี่ยนะครับ การห้ามก็จะยิ่ง เข้มข้นมากยิ่งขึ้น ถ้าหากว่า เป็นการหากำไรในสิ่งที่ ไม่สามารถที่จะรับประกันอะไรได้เลยนะครับ อินตะฮาสิ้นสุดคำพูดของ เชคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์นะครับ กับอิบนุลกอยยิม ด้วยเหตุนี้บรรดามุสลิมทั้งหลายจึงต้องเคร่งครัด กับเรื่องดังกล่าว เพราะฉะนั้นถ้ามุสลิมคนหนึ่งคนใด ซื้อสินค้าอย่างหนึ่งอย่างใด เขาก็อย่าได้บังอาจ ที่จะดำเนินการใดๆกับสินค้าดังกล่าวนั้นด้วยกับการขาย หรือด้วยกับวิธีการอื่นใดก็ตาม จนกว่าเขาจะได้ครอบครอง เป็นเจ้าของสินค้าดังกล่าวนั้นอย่างสมบูรณ์แบบเสียก่อน และสิ่งดังกล่าวนี้เป็นสิ่งที่ ผู้คนจำนวนมากมักง่ายกับมัน หรือ บางทีก็ทำเป็นไขสือไม่รู้ไม่ชี้นะ แล้วพวกเขาก็จะซื้อ สินค้าต่างๆนะ แล้วหลังจากนั้นก็ขายมันทันที โดยที่พวกเขายังไม่ได้ครอบครองเป็นเจ้าของนะ สินค้าดังกล่าวนะ โดยที่ยังไม่ได้เอามันมาจากผู้ซื้อ ขอโทษโดยที่เขายังไม่ได้เอามันมาจากผู้ขายเลยนะครับ หรือ ครอบครองแล้วแต่เป็นการครอบครองที่บกพร่อง ซึ่งไม่นับว่าเป็นการครอบครองที่ถูกต้อง เช่น การที่เขา นับถุง นับซองหรือนับกล่องนะ ในขณะที่มันยังอยู่ในร้านค้าของผู้ขายอยู่ แล้วหลังจากนั้นเขาก็ไปเที่ยวตะเวนขายมันให้กับคนอื่น อันนี้เนี่ย ถือว่าเป็นการครอบครองที่ไม่ถูกต้อง ที่จะ มีผลทำให้อนุญาต ให้ผู้ซื้อนั้น ดำเนินการใดๆกับสินค้าเหล่านั้นได้ ถ้าว่า คุณจะถามว่าหรือถ้าว่ามีใครถามว่า อะไรคือการครอบครองที่ถูกต้อง ที่ทำให้ผู้ซื้อมีสิทธิ์ ในการที่จะดำเนินการกับสินค้าดังกล่าวนั้นได้ คำตอบก็คือ การที่เขา ได้ครอบครอง สินค้าต่างๆเหล่านั้น ซึ่งการครอบครองก็จะแตกต่างไปตาม ชนิดของสินค้าแต่ละประเภทเพราะว่าสินค้าแต่ละชนิด ก็จะมีการครอบครองที่เหมาะสมกับมัน เพราะว่าถ้าหากว่าสินค้าดังกล่าวนั้นเป็นของที่ตวงได้ เป็นของที่ตวงได้นะ การครอบครองมันก็จะด้วยกับการ ตวงนะ ถ้าว่าของสิ่งนั้นเป็นของที่ชั่งได้ก็การครอบครองมันก็ถือว่า ด้วยกับการชั่ง ถ้าว่าสิ่งนั้นของสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่นับได้ การครอบครองมันก็ด้วยกับการ นับ ถ้าว่าสิ่งนั้นเป็นสินค้าที่วัดได้ ก็ครอบครองด้วยกับการวัดพร้อมกับนะต้อง เคลื่อนย้ายสิ่งต่างๆเหล่านั้นไปยังสถานที่ของ ผู้ซื้อ และ อื่นจากนี้นะถ้าหากว่าเป็น เช่นเป็นเสื้อผ้าอาภรณ์เป็นสัตว์ เป็นยวดยานพาหนะเป็นรถนะครับ การครอบครองมันก็ด้วยกับการโยกย้ายสิ่งต่างๆเหล่านั้นไปยังสถานที่ของผู้ซื้อ และถ้าว่าสินค้า นั้น เป็นสิ่งที่สามารถที่จะ จับต้องได้ด้วยกับมือ เช่นอัญมณีหนังสือหรืออะไรในลักษณะทำนองนี้นะ การครอบครองมันก็ เกิดขึ้นได้ด้วยกับการที่ ผู้ซื้อนะ จับมันด้วยกับมือของเขาพร้อมกับโอนกรรมสิทธิ์ มาสู่ กรรมสิทธิ์ของเขานะ ถ้าว่าสินค้านั้นเป็นสิ่งที่ไม่สามารถเคลื่อนย้าย ออกจากสถานที่เดิมของมันได้ เช่น บ้าน ที่ดิน ผลไม้ ที่อยู่บน ต้นไม้ การครอบครองจะสมบูรณ์ได้ก็ด้วยกับการที่ เขา ยอม ถอนตัวออกจาก ที่นั้นก็คือผู้ขายนั้นถอนตัวเองออกนะ โดยที่สามารถทำให้ ผู้ซื้อนั้น สามารถที่จะจัดการ กับมันได้นะครับ โดยที่ผู้ซื้อนั้นสามารถที่จะ ดำเนินการนะ ในฐานะ ผู้เป็นเจ้าของนะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ การครอบครองสิ่งที่เป็น สิ่งที่ไม่สามารถโยกย้ายได้นี้อีกอย่างหนึ่งก็คือการส่งมอบนะครับ ให้กับ ผู้ซื้อนะโดยการอะไรครับอาจจะ เปิดประตูบ้านให้กับเขาหรือ ส่งมอบกุญแจให้กับเขานะครับ และแน่นอนว่าเราได้ผ่านนะครับหะดีษต่างๆที่พูดถึงการห้ามไม่ให้ดำเนินการใดๆกับสินค้าก่อนที่ จะเป็นเจ้าของครอบครองตามบทบัญญัติที่ถูกต้อง เพราะว่าในการกระทำดังกล่าวนี้เนี่ยในการดังกล่าวนั้นเนี่ยมัน จะนำมาซึ่งผลประโยชน์ทั้งต่อผู้ซื้อและก็ต่อผู้ขายทำให้ สามารถที่จะขจัดการ ทะเลาะเบาะแว้งวิวาทบาดหมางแล้วก็ทำให้ปลอดภัยจาก การ เป็นศึกเป็นศัตรู ซึ่งกันและกันซึ่งเกิดขึ้นได้นะครับ ระหว่างผู้คนด้วยกับสาเหตุของความมักง่ายของพวกเขา ในการครอบครอง แล้วก็ไม่ตรวจสอบและการที่ผู้ซื้อนั้น ไม่ตรวจสอบสินค้าให้ถ้วนถี่นะครับ เสียก่อนนะ แล้วก็ไม่ยอมที่จะทำการโอนย้ายกรรมสิทธิ์กันอย่าง สมบูรณ์แบบชนิดที่ว่าไม่เหลือเนี่ย กรรมสิทธิ์ค้างคา อยู่กับผู้ขายอีกต่อไป อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่มุสลิมทุกคนนั้นควรที่จะเคร่งครัดกับมันแล้วก็ปฏิบัติ อย่างเคร่งครัดในการปฏิสัมพันธ์ในการติดต่อซื้อขายของพวกเขาครับ คนจำนวนมาก ในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับมักง่ายกับการ ครอบครองสินค้า แล้วก็ดำเนินการ กับสินค้าเหล่านั้นก่อนที่จะเป็นเจ้าของ อย่าง ถูกต้องตามบทบัญญัติ ทำให้พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยได้กระทำในสิ่งที่เป็น สิ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ห้ามเอาไว้ แล้วนำมาซึ่งหรือว่าเป็นสาเหตุให้พวกเขานั้นจะต้อง ประสบพบเจอกับการ ทะเลาะเบาะแว้ง พิพาทบาดหมางนะครับ ซึ่งทำให้พวกเขาเหล่านั้นต้องมา เศร้าโศกเสียใจ ในภายหลังนะครับ เพราะว่า มารู้ ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับตัวสินค้านะ อย่างละเอียดในภายหลังนะ ก็ ทำให้สายไปแล้วนะทำให้ต้อง อยู่ในสถานการณ์ที่ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกแล้วนะไม่สามารถที่จะ ถอนตัวออกจากสิ่งดังกล่าวได้ นอกจากจะต้องมีการฟ้องร้องขึ้นโรงขึ้นศาลกัน เช่นนี้แหละ ทุกคนที่ฝ่าฝืนคำสั่งของ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขาก็จะต้องมานั่ง เศร้าโศกเสียใจในภายหลังแล้วก็จะต้อง มาตกอยู่ในความสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกแล้วจะมีแต่ความลำบากใจ อีกอย่างหนึ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมส่งเสริมให้กระทำก็คือการที่ หนึ่งในสองฝ่ายก็คือผู้ซื้อหรือผู้ขายนั้นเนี่ยยอมที่จะยกเลิกเนี่ย การซื้อขาย กับอีกฝ่ายหนึ่ง เมื่อเห็นว่า อีกฝ่ายนั้นรู้สึกเสียใจกับข้อตกลงที่ได้ทำไป หรือ เมื่อรู้ว่าเขานั้นหมดความต้องการสินค้าตัวนั้นแล้วหรือว่าเขานั้นเกิดรู้สึก ยากลำบากในการที่จะหาเงินมาจ่ายนะ สินค้านั้นได้นะ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่ามันอะกอลามุสลิมัน อะกอลัลลอฮุอัชเราะตะฮูเยามัลกิยามะห์ ใครก็ตามที่ ยอมยกเลิก ให้กับมุสลิมคนหนึ่งคนใด อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะยกเลิกความผิดพลาดของเขา ให้กับเขาในวันกิยามะห์นะครับ คำว่าอัลอิกอละห์นะคำว่ายอมยกเลิกในที่นี้ก็คือยอมยกเลิก สัญญาซื้อขายนะก็คือ ยอมยกเลิกข้อตกลงนะ การซื้อขายโดยที่ แต่ละฝ่ายก็ กลับไปอยู่ใน สถานภาพเดิม ก่อนซื้อขายโดยที่ไม่มีเพิ่มแล้วก็ไม่มีลดเลย ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็น สิทธิของมุสลิมที่ มีให้กับพี่น้องมุสลิมของเขานะเมื่อพี่น้องมุสลิมของเขานั้นมีความ เดือดร้อนนะและมีความจำเป็นจะต้องได้สิ่งดังกล่าว ซึ่งถือว่าเป็นการ ปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันและกัน ซึ่งแสดงถึงความเป็นพี่น้องร่วมศรัทธาเดียวกันของพวกเขานะครับ วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดนี่คือทั้งหลายทั้งปวงเกี่ยวกับ หัวข้อนี้นะครับหัวข้ออาจจะยาวนิดหนึ่ง แต่ว่าเนื้อหาก็มีอย่างที่เราได้อ่านมาแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินการในการซื้อขายก่อนที่จะได้ครอบครองอย่างสมบูรณ์แบบแล้วก็ อันสุดท้าย ทิ้งท้ายเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการยอมยกเลิกเนี่ย ข้อตกลง หลังจากที่ได้ทำการซื้อขายกันไปแล้วถ้าอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกเสียใจ หรืออีกฝ่ายหนึ่งหมดความจำเป็นที่จะต้องใช้สินค้าดังกล่าวแล้ว แค่นี้นะครับ ที่เหลือใครไม่เข้าใจตรงไหนเชิญได้นะครับหรือใครมีคำถาม อยากจะถามก็เชิญได้ครับ